โอ้ย เอาโดน โดนแล้วครับ สวัสดีครับพี่พี่นานะ วันนี้ก็ออกมา ล่อหายิงปลาอีกเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้อากาศปิดนะครับ ไม่มีแดด แต่ไม่เป็นไรครับ แผนวันนี้ของผมก็คือ ว่าจะเลาะไปตามคลอง เลาะไปตามข้างๆคลองเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ก็ถ้าเจอกลุ่มปลาขึ้นหรือว่ากลุ่มปลาสวายผุด ผมก็จะ ไป หาต้นไม้หรือว่าเลาะยิงแถวนั้นนอนกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไม่ให้เสียเวลาเราไปกันดีกว่าครับ โอเคครับนะนะ ไม่เจอปลานะ ตามคลองมาไม่เจอปลาผุดเลย ลองย้ายมาหมายป่าบัวดูฮะ คนวางขายเลย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ขึ้นปืนรอดีกว่าครับ ปลาน้ำลึกครับ ไม่รู้ปลาอะไร เออปลานิลหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่น้ำลึกมากกล้องตัวนี้แบตมันหมดไปนะ นะครับ ครั้งเดียว โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปเอา นี่ครับนะ เห็นสองตัวนะฮะ แต่ตัวนี้มัน ขึ้นมาให้ยิงก่อนฮะ แบตที่หัวมันหมดไปครับเลยไม่เห็นช็อตยิงครับนะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลุยต่อเลยดีกว่าครับ ครับนะนะ หลังจากที่ได้ตัวนึงแล้วผมก็ ไปพักกินข้าวมานะฮะ มันก็พอมีตัวนะครับ ได้ปลานิลไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองไปขึ้นตรงนู้นครับมีห้างของน้าคนไหนไม่รู้ทำไว้นะฮะ จะลองขึ้นไปขึ้นดูครับเพราะว่าบริเวณช่วงนี้นี่ ถ้าเห็นเห็นทำเลแล้วน่าจะมีตัวนะ ทำเลสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นที่ห้างของน้าใครไม่รู้ที่ทำไว้ดีกว่าครับ นี่นะครับนะนะ มีห้างของน้าคนไหนไม่รู้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองปีนดูครับ น่าจะพอปีนได้อยู่ ไปครับ โอ้วิวสวยมากครับ โอเคครับ วิวสวยมากครับห้างนี้ เรามาขึ้นปืน รอดีกว่า โอเคครับ วันนี้อากาศปิดนะฮะมอง บริเวณช่วงนี้จะมองไม่เห็นนะฮะ ขนาดผมก็ ใส่แว่นนะนะแว่นตัดแสง แต่มองไม่เห็นครับบริเวณช่วงนี้จะเห็นแค่ช่วงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยครับตรงนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยมองไม่เห็น โอเคครับเอาเท่าที่เห็นแล้วกันฮะ รอดูสักพัก โอ้ย ช้าไปครับนะนะ ปลานิลขึ้นตรงนี้ครับไม่เห็นครับ เมื่อกี้นี่เป็นชะโดครับนะนะ โอ้โหปลานิลอยู่ตรงนี้ไม่เห็นครับโอ้โหเสียดายครับนะนะ ปลาชะโดอยู่ตรงนี้ครับ ช้าไปครับ เสียดายครับ <laughs> เอาใหม่ครับนะนะ ลองตัวใหญ่ครับ เมื่อกี้ปลาทับทิมมันเข้าไปข้างในนี้ครับนะ ตัวแดงๆเข้าไปข้างในนี้เลย โอ้ไม่โดนฮะ ข้ามหัว ไม่โดน โอ้ข้ามครับ น้ำใสครับมันอยู่ลึกครับ ยิงข้ามเลย โอ้เสียดายครับ ยิงข้าม ยิงข้ามหัวไปครับนั่นนะ มันมันอยู่ลึกครับน้ำใส จะดู โอ้ตายละ ยิงข้าม เอาโดนโดนแล้วครับ โดนแล้ว ปลาอะไรครับปลาอะไร โดนแล้วครับ โดนนะครับ ปลานิลครับ โดนแค่ปลายหางหน่อยเดียวครับ เอา ดึงได้ไหมเนี่ย ดึงได้ไหมเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ เอา ติดครับ โอเคครับ ไปเอาขนาดนะ เอายังไงล่ะเนี่ย โอ้ น้ำหัวเข่าแล้ว น้ำทางหัวเข่าแล้วครับ โอ้โห ไม่ใช่หัวเข่าแล้วทีนี้ โอ้ใหญ่นะครับน้านี่ ประมาณโลกว่าครับตรงนี้ ปัญหาคือจะเอายังไงเนี่ยนะครับ โอเคครับ ลองเปียกสักหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ ได้แล้วครับนะนะ นี่ครับ นิลใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ ประมาณ โลนิดๆเกือบโลนี่แหละครับ นิลใหญ่ครับนะนะ โอเค นี่ แต้มที่สองแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยต่อเลยครับ โดนไหม ไม่โดนนะ โอ้โห ปลานิลใหญ่ฮะ ทับทิมใหญ่ ไม่โดน ผมว่าผมเล็งดีแล้วนะ โอ้เสียดาย อยู่น้ำลึกครับนะนะ ผมว่าผมเล็งดีแล้วนะ โอเคครับนะนะ วันนี้ก็ได้สองแต้มครับปลานิล นี่ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ ใช้เกือบโลฮะ แล้วก็อีกตัวนี้ หมดเวลาแล้วครับกลับไปทำหน้าทำหน้าที่ต่อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สุดยอด